สนับสนุนโดย V Villas หัวหินไทยแลนด์ ดาลัน ครีมบำรุงผิวสูตรน้ำมันมะกอก แดน่าสบู่เหลว สดชื่นละมุนผิว อินโดมีมีโกเร็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งเส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Lisa Show ลิซ่า ลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัยค่ะ รายการวาไรตี้สำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่เป็น working woman ใส่ใจเรื่องของสุขภาพความงาม รักการท่องเที่ยวและรู้จักที่จะบริหารชีวิตให้มีความสุขนะคะ ในช่วง Lisa Talks วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกรรมการผู้จัดการค่ะ ของบริษัทบาทตายักษ์จำกัด ซึ่งเป็นผู้สร้างแอปพลิเคชันนะคะ ตอนนี้กำลังติด top 5 อยู่ใน App Store เลยทีเดียว เรียกว่าแอปจีบสาวค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าแอปพลิเคชันนี้จะช่วยเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างหญิงสาวในยุคดิจิทัลแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ และที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ช่วง Healthy Time วันนี้ใครที่รักเรื่องของการดื่มไวน์นะคะเหมาะกับช่วงเดือนแห่งความรักมากๆเลย เผื่อว่าอาจจะไปออกเดทนะคะ หรือว่าฉลองวันครบรอบวันแห่งความรักของคุณ หรือว่าวันแต่งงาน วันนี้จะได้ทราบถึงเทคนิคในการดื่มไวน์อย่างมีรสนิยมด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน The Lisa Show
จากเย็บผ้าเบอร์นีนา Made to Create นิตยสาร Spa Paradise นิตยสารการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ช่วง Lisa Talks วันนี้นะคะ เอาใจหนุ่มๆ สาวๆ ที่อยากจะเริ่มต้นมิตรภาพดีๆนะคะ ให้เหมาะกับเดือนแห่งความรัก เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นหนุ่มๆ อาจจะไม่กล้าไปขอเบอร์สาวๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้มีแอปพลิเคชันที่ผลิตโดยคนไทยด้วยนะคะ ชื่อแอปชื่อว่าแอปจีบสาว เป็นนวัตกรรมแห่งการจีบสาวของยุคนี้เลยมาคุยกันเลยดีกว่านะคะ กับคุณนิวนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทบาทตายักษ์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณนิวคะ ก่อนจะไปแอปจีบสาว ขอชื่อบริษัทก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ทำไมถึงเป็นบาทตายักษ์คะ
บาทตายักษ์หมายถึง product ที่เราทำมาทุกตัวเนี่ยเราคิดมาจนคมมาก
ค่ะ
คมขนาดที่ว่ายักษ์มาเห็นยังต้องโดนบาดตาเลยทีเดียว
โอ้โห สุดยอด นี่ เลยเป็นที่มา
The Giant's Eye by Titan Ideas
นี่ แค่ชื่อบริษัทก็เก๋แล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึงแอปพลิเคชัน
ครับ
ที่สร้างขึ้นมาบ้าง เห็นบอกว่าเป็นแอปที่ชายโสดทุกคนต้องโหลดเลยแล้วไปติด
ครับ ใช่ครับ
top 5 ใน App Store เรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม
อันนี้มีที่มายังไงคะทำไมถึงเกิดแอปนี้ได้
ที่มาของแอปจีบสาวใช่ไหมครับ ผมเป็นคนไม่หล่อ
ใครบอก
พอไม่หล่อเนี่ย พอไม่หล่อเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น
<laughs> อ
ในบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าอย่างเงียบเกินไปเช่นการขอเบอร์บนรถตู้หรืออะไรเงี้ยคือเราเดาไม่ได้เลยว่าคนที่เราชอบอ่ะ
ืม ค่ะ
จะปรากฏตัวต่อหน้าเราเมื่อไหร่
ค่ะ
อย่างบนรถตู้อย่างเงี้ย
เกิดนั่งข้างๆกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วทำไมมันไม่มีทูลหรืออะไรบางอย่างที่ พูดแทนเรา
ครั้นจะไปกระซิบซอกหูเขาก็อาจจะโดนตบกลับมาได้
เออใช่ๆก็เลยคือมันก็คาใจมาตลอด
<laughs> อ๋อ
อะไรประมาณนี้
อ๋อก็เลยเป็นที่มา
ก็วันหนึ่งวันหนึ่ง ทำเองเลยแล้วกัน
อ๋อ
สิ่งที่เราต้องการและเราเชื่อว่าผู้ชายทุกคนก็น่าจะต้องการเหมือนกันในสถานการณ์ที่ต่างกัน
อื
ครับ
มก็เลยเป็น
อะไรที่พูดแทนเราแล้วกันไม่ให้เราหน้าแหก
อ๋อก็คือแทนที่เราต้องไปพูดขอเบอร์เขาตรงๆเนี่ยก็เลยต้องมีเจ้าแอปพลิเคชันเนี้ยช่วยขอเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับหรือจะขอเบอร์ตรงๆก็ได้เราก็จะมีเทคนิค
อ๋อ
อีกหลายๆอย่างที่จะมาเล่ากล่าวกัน
โอ้โฮอันนี้ทำออกมา 2รุ่นใช่ไหมคะแอปพลิเคชันรุ่นที่เป็นฟรี
ใช่ครับ มีรุ่นฟรีกับรุ่นเทพครับ
มันต่างกันยังไงคะแล้วใช้งานยังไง
สำหรับรุ่นฟรีนี่ก็คือว่าสามารถใช้ขอเบอร์ได้จริง
อ๋อ
ถ้าขอเบอร์ได้ save ลง contact เครื่องให้
ค่ะ
มีระบบรองรับการปฏิเสธ
โอ้โฮ
ถ้าเกิดผู้หญิงปฏิเสธมาเรามีลูกตื้อซึ่งคุณ
เออ
ไม่ต้องพูดเลย เรามีระบบที่พูดแทนให้แต่สำหรับรุ่นเทพเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันเทพจริงๆมันคือนวัตกรรมเลยก็คือว่าตอนขอเบอร์อ่ะ
เทพยังไง
มันมี ฟังก์ชันที่เรียกว่าฟังก์ชันกู้ภัยฉุกเฉินถึง8ฟังก์ชันมาให้เลือก
กู้ภัยด้วย
กู้ภัย ครับกู้ภัยฉุกเฉินเช่น ขอเบอร์ผู้หญิงบนรถตู้อะไรเงี้ยแล้วเสียงเงียบมาก
อา เสียงเงียบมาก
อาจจะสไวด์ขวาได้บอกเธอเธออย่าเสียงดังนะเราอาย
อืม เราอายเขาคนเยอะแยะเออ
ใช่เราอายหรือแบบ ถ้าดูแบบทรงแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่าก็เซตได้ว่า นะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือมีลูกตื๊ออะอยู่หลายมุกเลยใช่ไหมคะ
มีลูกตื้อลูกอ้อน ใช่มีไป 8มุกสำหรับบางคนที่แบบหน้าตาตัวเองดูเหมือนคนหน้าหม้อมากก็จะมีแบบ
อ๋อ หน้าเป็นซึ้งมาเลยอะแบบหูดำด้วยหูดำ
ใช่ ใช่ก็จะมาว่าเธอเธออย่าเพิ่งคิดว่าเราหน้าหม้ออะไรประมาณเนี้ย
<laughs> อ๋อ
ครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันขอเบอร์อย่างเทพสไวด์ได้4ทิศเลย
เออ โอ้ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเป็นวิชาที่โอ้โหเรียกว่างาน research ระดับเพื่อมนุษยชาติเลยทีเดียวเพื่อผู้ชายทั้งโลก
นี่ ค่ะ
วิชาขอเบอร์ระดับเทพในทุกสถานการณ์
นี่คุณผู้ชมดู
เนี่ยเริ่มจากว่าสิ่งที่ต้องระวังก่อนว่า
อะฮะ
เราจะต้องระวังอะไรบ้างถ้าไม่มีสิ่งอัปรีย์เหล่านี้เกิดขึ้นตอนขอเบอร์เรา
อ๋อ
list มาให้หมดเลย เป็น checklist เลย
<laughs> ค่ะ
โอกาสขอเบอร์ได้สูงมาก
อ๋อแต่เราจะอุบไว้ก่อนใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างคุณผู้ชมต้องไปโหลดเอง iOS นะคะ
ใช่ไปโหลด ไปโหล ด ทีเนี้ยในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย
.99 เหรียญ
BTS MRT รถเมล์เรือแสนแสบร้านอาหารผับ
อืม
ห้างโรงหนังร้านหนังสือรถติด
ค่ะ
ฟิตเนสโซเชียลมีเดียจีบในไลน์จีบลูกค้า
อ๋อจีบลูกค้าด้วย
จีบพนักงานมากับเพื่อนมากับพี่
เออ โอ
โทร้ศัพท์แปลกหน้าโทรมาผิด
อา
ยังจีบได้
โอ้
ทำอย่างไร
โอ้โฮนี่มันจีบด่าไปแล้วนะ <chuckles> ก็ยังทำได้เหมือนกัน
ทำอย่างไรคือเราไม่รู้หรอกครับว่า
เออ ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกแบบสัญชาตญาณจะบอกว่าเรา spark ตอนไหน
อืมเดี๋ยวคุณต้องเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่แน่ยุทธศาสตร์ประเทศไทยจะเพิ่มโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะคุณต้องเพิ่มรถไฟความเร็วสูงไปด้วย <chuckles> ท่านนายกบอกแล้ว <chuckles> โอเค
สุดยอด เดี๋ยวเพิ่มกันแน่นอน แน่นอนประมาณนี้ครับ
นี่ก็เป็นฟีเจอร์คร่าวๆที่จะมีเฉพาะขั้นเทพ
ใช่ซึ่ ง
อืม
ให้เกียรติผู้หญิงทั้งสิ้น
อืม
ผมเชื่อว่าผู้หญิงอ่านแล้วก็จะอมยิ้มว่า
อืม
ถ้าแบบเนี้ยน่ารักนะคุณผู้ชายอ่านแล้วก็จะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นว่าอย่าเข้าไปแบบหื่นอย่าหามเข้าไปต้องรอจังหวะตอนไหนและใช้เวลาตอนไหนพูดกับเธออย่างไร
อืม ค่ะ อา
ในวิชาขอเบอร์ขั้นเทพเรา research มาแล้วจากการคุยผู้หญิงจำนวนมากในทุกไลฟ์สไตล์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่อยู่ในนี้หมดแล้วในแอปขั้นเทพนะคะไปโหลดได้
อยู่ในนี้หมดแล้ว ครับ 30 บาทเท่านั้นเอง 0.99 เหรียญเท่ากับก๋วยเตี๋ยว1ชาม
นี่ นี่
แทนที่คุณจะเบิ้ลชาม2คุณซื้อแอปผมเหอะ
แทนที่คุณจะสั่งแคบหมูหรือว่าสั่งผักเพิ่มใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ยพูดแล้วหิว
<laughs> กากหมูหรือกินขนมถ้วยเพิ่ม <laughs> 30 บาทลองดูครับผมเชื่อว่าแอปนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชายเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดคุณก็จะได้วิธีการที่คุณ ค้นหามาตลอดซึ่งเรารวบรวมมาให้แล้วในแอปที่ชื่อว่าแอปจีบสาว
อืม นี่ นี่เข้าไปติดตามกันได้
บนโทรศัพท์ของคุณ
นะคะเชื่อว่าเป็นแอปที่ทำให้คุณได้เจอรักแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเป็นความภูมิใจเพราะเป็นฝีมือของคนไทยด้วยขอบคุณนิวมากๆเลยจากบาทตายักษ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรู้เทคนิคในการดื่มไวน์บ้างดีกว่าอย่างนี้เราพอจะรู้แล้วว่าสั่งอะไรเหมาะกับเมนูไหนนะคะแต่เวลาสั่งมาแล้วอะค่ะดื่มยังไงให้ดูแบบดูดีมีรสนิยมหน่อยค่ะอาจารย์